สวัสดีค่ะ สวัสดีกันทุกๆคน สวัสดีกับเพื่อนๆสวัสดีกับพี่ๆน้องๆลูกๆหลานๆสวัสดีทุกๆคนค่ะ วันนี้แม่ปูพามากินข้าวแกงส้มค่ะ แกงส้มปลาทูกับลูกกล้วย ผักไม่มีอะไรนะคะ ทุกคนวันนี้มีแค่ยอดกระถินนะคะ วันนี้แม่ปูตั้งใจจะซดแกงนะคะ เพื่อนๆ จะซดแกงแล้วก็กินกินกินหลกกล้วย กล้วยนี่เป็นกล้วยแก่นะคะ เพื่อนๆเป็นกล้วยแก่เป็นกล้วยหอมค่ะ อ่าแล้วก็มี ปลาทูทอดขมิ้นด้วยค่ะ วันนี้ก็จะทั้งมือทั้งช้อนนะคะ ทุกคน มาค่ะ <coughs> กินกันว่าอย่าเร่งไรหมากเลยสดแกงก่อน อืมทุกคนแม่ปูไม่ได้กินแกงส้มหลายวันแล้ว อ่าสดได้เร่งนี่ค่ะทุกคน ลูกกล้วย อืม อืม <coughs> ใส่ถังส้มข้ามรำนาว ใส่มะขามเปียกด้วยแล้วก็น้ำมะนาวด้วย หอมหอมน้ำมะนาว อืม ขอซดแกงก่อนนะคะเพื่อนๆอืม กินเนื้อลูกกล้วยก่อน แม่ปูไม่ได้กิน ไม่ได้กินแกงกล้วยนานแล้วนะคะ เดี๋ยวจะหามาทำแกงคั่วด้วยค่ะลูกร้อยร้อยลูกกล้วย อืม อืม คน โอ้ยหมักเลยแกงลูกกล้วย อืม เป็ดเปรี้ยวร้อย อืม กินแกงเล่นจะอิ่มซะก่อนแล้วทุกคน ปลาทูค่ะ แกงส้มปลาทู อืม มี เอฟ ซี ขอมาว่า ทำปลาทอดขมิ้นด้วยนะ แม่ปูจัดได้แล้วนะคะ ปลาทูทอดขมิ้น แล้วก็บอก ขออภัยเสียงดังด้วยนะคะเพื่อนๆ อืม ยอดกระถินค่ะ ซดแกงค่ะ อืม ทุกคน เผ็ด ร้อนด้วยอากาศมันร้อนด้วยค่ะทุกคน ลูกกล้วยค่ะลูกกล้วยลูกกล้วยไก่ดี ร้อย สองร้อย อืม เอาเลยเลย แม่ปูไม่ได้ทอดกรอบสักเท่าไหร่นะคะทุกคนหัวมันก็เลยกินไม่ได้นะ ถ้าทอดไม่กรอบก็คือกินไม่ได้นะคะทุกคน ถ้าเราทอดกรอบๆเราเคี้ยวได้เลย อืม ไม่ได้ค่ะ ทอดไม่กรอบ ปลาทูทอดขมิ้น ใส่พริกไทยดำ ขมิ้น แล้วก็กระเทียมค่ะ หมักด้วยเกลือ แค่นั้นเองค่ะ โอ้ ขออภัยความเสียงดังด้วยนะคะเพื่อนๆ กล้วยอร่อยจริงๆค่ะ อร่อยกว่าปลา แกงส้มปลาทู ปลาทูทอดขมิ้น ปลาทูแม่ปูซื้อมาโลนึงกับเพื่อนๆแม่ปูก็แบ่งแกง แล้วก็ แบ่งมาทอด ชอบกินตาปลา ชอบการกินตาปลา อืม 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 อือทำไมมันอร่อยอะทุกคน <laughs> มันอร่อยก็เลยต้องอื้อ อืม ปลาทูดีนะทุกคน มันกินง่ายดี ก้างมันไม่ซับซ้อนมาก ใช้ทั้งมือทั้งช้อนนะคะทุกคนแม่ปูไม่ถนัดกับช้อนนะ ก็ไม่พ้นมืออยู่ดีนะ ว่าปลา เสียงรถกับข้าว ทุกคนได้ยินไหมคะ มีใครได้ยินบ้างคะ <laughs> เป็นเสียงรถพุ่มพวงค่ะ อืมยอดนี้ อวบอวบ แม่ปูใช้มือถนัดกว่านะคะทุกคน กลัวข้างด้วยค่ะ ถ้าใช้มือเราจะจับเจอว่าก้างอยู่ตรงไหน โอ้ อ๋อทุกคน ได้แรง คำใต้คนใต้ก็ต้องเรียกว่าได้แรง ภาษากลางก็ว่าปือ สะใจหรือเปล่าคะ คนใต้บอกว่าได้แรงกินแบบกินของที่ถูกใจแล้วมันแบบได้แรงได้แรง ไม่รู้ภาษากลางก็ว่าปือนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณทุกเมนทุกไลค์นะคะแม่ปูก็จะไปแล้วนะคะอิ่มแล้วค่ะเหลือปลาทูทอดกระมิ้นหนึ่งตัวค่ะแกงส้มก็หมดแล้วข้าวก็หมดแล้วผักก็เหลืออยู่นิดนึงขอบคุณทุกคนนะคะแม่ปูฝากช่องแม่ปูครัวบ้านซัดด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ